สวัสดีค่ะ พบกับคุณครู Kamonwan นะคะ ในวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ topic ของเราในวันนี้นะคะคือเรื่อง ถามตอบเนื้อเรื่อง ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนเตรียมสมุดขึ้นมาค่ะ Take out your notebook and write number one, number two and number three นักเรียนเตรียมสมุดขึ้นมาแล้วนะคะ เขียนข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สาม เลยนะคะ เราจะเขียนคำยากกันก่อนค่ะ คำแรกนะคะ number one ชวีวัน number two มณฑล number three อัตคัด เฉลยคำยากนะคะ number one ชวีวันสะกดได้ดังนี้ค่ะ ชวอีชวี วรรนวัน ชวีวัน number two มณฑล มนมน ทลทน มณฑล number three อัตคัด อไม่หันอากาศต่ออัตตะ คอไม่หันอากาศดอคัด อัตคัด มาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ การถามตอบเนื้อเรื่องนะคะ ทำไมเราต้องมีการตั้งคำถามขึ้นมาคะ ก็เพื่อที่เราต้องการจะทราบข้อเท็จจริง หรือว่าข้อคิดเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เราตั้งคำถามก็เพื่อที่จะได้ทดสอบนะคะว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมีความรู้จริงหรือไม่ หรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ และในการตั้งคำถามส่วนมากก็จะมีคำเหล่านี้นะคะ อยู่ในประโยคคำถาม เช่นคำว่า ใคร อะไร ที่ไหน อย่างไร ทำไม อาจจะมีคำประมาณนี้นะคะ อยู่ในประโยคคำถาม มาลองดูตัวอย่างกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขึ้นบทความ บทกลอน หรือว่าประโยคนะคะ แล้วลองให้นักเรียนตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆนะคะอ่ะตัวอย่างแรก ความโกรธนั้นเหมือนทะเลบ้า คลื่นซัดซ่า สาดโครม โหมถลา ลมกระหน่ำ ซ้ำคลื่น คลื่นคลื่นมา เหมือนอุรา พลุ่งโชติ เพราะโกรธครัน คำถามจากกลอนนี้นะคะ คำถามคือ กลอนนี้ต้องการกล่าวถึงอะไร อ่ะลองเดาดูนะคะ คำตอบนะคะก็คือกล่าวถึงความโกรธนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะยังอยู่ในบทกลอนเดิมนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนคำถามค่ะ โดยคำถามอันนี้เปลี่ยนเป็นว่า เปรียบความโกรธเหมือนกับอะไรนั่นเองนะคะคำตอบก็คือ เปรียบว่าเหมือนกับทะเลบ้านั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ อโรคยาปรมาลาภา การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ การมีสุขภาพดี ไม่มีโรคจึงเป็นความสุข ซึ่งความสุขนี้ประกอบด้วย สุขกาย สุขใจ และสุขทางสังคม คำถามนะคะคือ อโรคยาปรมาลาภา หมายถึงอะไรอะลองเดาดูนะคะ คำตอบก็คือ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เราจะหาคำตอบได้จากอันไหน เราหาได้จากในประโยคหรือว่าในข้อความที่ขึ้นให้ได้เลยนะคะ และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ข้อความที่ให้มาก็คือ ดูดีทีวี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาท พร้อมโทรฟรีกับ จี เอส เอ็ม Advance ซื้อจานดาวเทียม ดี ที วี ช่องจุใจไม่มีรายเดือน แถมได้ซิมเบอร์สวย ค่าโทรฟรี และอีกมากมาย รวม หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า บาท จาก จี เอส เอ็ม Advance คำถามนะคะ ถ้าติดตั้งจานดาวเทียม ดี ที วี จะได้รับสิทธิพิเศษอะไร เราหาคำตอบได้จากข้อความนี้ได้เลยนะคะ บทความนี้ได้เลย คำตอบก็คือ ได้ซิมโทรศัพท์และค่าโทรฟรีนั่นเองค่ะ มาทำแบบฝึกหัดทบทวนกันนะคะ แบบฝึกหัดในวันนี้คือ หนึ่ง ให้นักเรียนอ่านหนังสือภาษาพาที หน้าที่ ห้าสิบเจ็ด ถึง ห้าสิบเก้า และ สอง นะคะ ตอบคำถามต่อไปนี้ด้วยปากเปล่า ไม่ต้องเขียนค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ Don't write just speak only ค่ะ โจทย์นะคะคือ อ่านประโยคที่กำหนดให้ แล้วตอบคำถาม โดยทำเครื่องหมายติ๊กถูกนะคะ หน้าคำตอบที่ถูกต้อง คุณครูนะคะ ขึ้นข้อความข้อที่หนึ่งให้ดังนี้นะคะ Are you ready? Number one คนที่พูดแต่ความจริง โดยเอาความสัตย์เป็นที่ตั้ง ปราศจากความครั่นคร้ามต่างๆ จึงมีความสุข คำถามนี้นะคะ ถามว่า ข้อความนี้กล่าวถึงอะไร โดยที่คุณครูนะคะมีตัวเลือกให้ นั่นก็คือตัวเลือกแรกนะคะ ผลของการพูดความจริง หรือว่าตัวเลือกที่สอง วิธีพูดความจริง เดี๋ยวให้เวลานักเรียนคิดนะคะ เฉลยค่ะ ข้อความนี้กล่าวถึงผลของการพูดความจริงนะคะ Number two สาเหตุของการนอนไม่หลับ โดยมากไม่ใช่โรคภัยไข้เจ็บ แต่เป็นเพราะฟุ้งซ่านและความเคยชิน คำถามคือ ข้อความนี้กล่าวถึงอะไร ตัวเลือกแรกนะคะ โรคภัยต่างๆ ตัวเลือกที่สอง สาเหตุของการนอนไม่หลับ เฉลยนะคะ ข้อความนี้กล่าวถึงสาเหตุของการนอนไม่หลับนั่นเองค่ะ Number three ข้อความที่สามนะคะ ยังเหมือนเดิมกับข้อความที่สอง แต่เราเปลี่ยนคำถามค่ะ โดยถามว่าคำว่าฟุ้งซ่านหมายความว่าอะไร ในข้อนี้นะคะ เราถามเพื่อทดสอบความรู้ของผู้ตอบนั่นเองค่ะ โดยมีตัวเลือกให้ดังนี้นะคะ ระหว่างไม่สงบกระวนกระวาย หรือหมายถึงสงบนิ่งไม่ทำอะไรเลย เฉลยนะคะ ข้อนี้ตอบว่า ไม่สงบกระวนกระวายนั่นเองค่ะ คำว่าฟุ้งซ่านนะคะ ข้อสี่นะคะ number four อันตรายของการฉีดยามีมากมาย จึงควรหลีกเลี่ยง โดยเฉพาะเมื่อป่วยด้วยโรคที่ไม่ร้ายแรง เช่น ไข้หวัด คออักเสบ ท้องเสีย คำถามก็คือ ใจความสำคัญของข้อความนี้คืออะไร ระหว่างโรคที่ไม่ร้ายแรง หรืออันตรายของการฉีดยา เฉลยค่ะ ใจความสำคัญของข้อความนี้ก็คือ อันตรายของการฉีดยาค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ number five ข้อห้า ยังอยู่กับข้อความเดิมนะคะ แต่คำถามเราเปลี่ยนค่ะ ถามว่าทำไมจึงควรหลีกเลี่ยงการฉีดยา ซึ่งในข้อนี้เราต้องการทราบเหตุผลนะคะ ตัวเลือกก็คือ เพราะจะทำให้เป็นไข้หวัด หรือเพราะจะเกิดอันตรายได้ เฉลยค่ะ คำตอบก็คือ เพราะจะเกิดอันตรายได้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นักเรียนตอบถูกทั้งห้าข้อเลยหรือเปล่าเอ่ย โอ้ ถ้านักเรียนตอบถูกทั้งห้าข้อเลยนะคะ แสดงว่านักเรียนกู๊ดจ็อบมากๆเลยค่ะ ซึ่งคำตอบนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในข้อความหรืออยู่ในเนื้อเรื่องนั้นๆนะคะ โดยเราต้องจับใจความให้ได้ว่าเขาถามเรื่องอะไรอยู่นะคะ หรือว่าบางข้อหรือว่าบางข้อความเนี่ย เขาก็จะมีการถามที่นอกเหนือจากในเนื้อเรื่องที่ได้อ่านนะคะ อาจจะเป็นความรู้นะคะ ภายนอก ซึ่งนักเรียนก็ต้องอ่านหนังสือเยอะๆนะคะ เพื่อเพิ่มความรู้ให้ตัวเราเองนะคะ และทบทวนความรู้ในวันนี้นะคะ ในเรื่องการถามตอบเนื้อเรื่องนะคะสรุปแล้วก็คือเป็นการถามเพื่อที่จะทราบข้อเท็จจริง แล้วก็เป็นการจับใจความสำคัญอีกอย่างหนึ่งเหมือนที่คุณครูได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ และแล้วก็จบบทเรียนในวันนี้แล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมกับการเรียนเรื่องต่อไปนะคะ ถ้าใครมีอะไรสงสัยหรือว่ายังไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนย้อนคลิปกลับมาดูได้เรื่อยๆเลยนะคะ แล้วพบกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ